สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะไปทำกิจกรรมกับทางเสื้อแดงเหมือนเดิมนะครับผมหน้าเรือนจำนะฮะวันนี้พี่ทนายหมูนะครับผมก็นำทีมนะครับผมมาร้องเพลงให้กำลังใจนะฮะ <laughs> ให้กำลังใจถึงคนในเรือนจำนะครับก็เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ กิ๊บจะเอาไม้ตัวไม่ใช่เหรอ อย่างนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องที่มาจากลพบุรีสระบุรีอ่างทองเนี่ยนะคะเชิญหน้าเวทีนะคะแล้วก็ใครพร้อมนะคะมาข้างหน้าด้วยค่ะเพราะตอนนี้นะพี่ขวัญชัยไพพนานะมาแล้วกำลังเดินมาจะถึงแล้ว ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวทนายก็จะถือโอกาส ขอ อนุญาตเวทีของคุณไก่เนี่ยนะคะมอบดอกไม้แล้วก็ร้องเพลงสั้นๆนิดเดียวค่ะ เพราะว่า พี่ขวัญชัยไพพนาเนี่ยเป็นคนที่ทนายศรัทธามากเลยนะคะ วันนี้พอรู้ว่ามาทนายเนี่ย งานเยอะมากต้องล็อกไว้ก่อนหมดทุกอย่างเพื่อรับคนชาวอีสานของเราเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมอบดอกไม้ให้เขาและทนายก็ขออนุญาตใช้เวทีนิดนึงร้องเพลงเพราะเราเตรียมกันมาแล้วร้องให้คนข้างในนะคะร้องให้คนข้างในซ้อมกันมาแล้วใครที่ซ้อมเพลงให้เชิญข้างหน้าแล้ว
ไก่ต้มน้ำปลานะครับโอ้โห น่ากิน
สู้สองมือเปล่า นั่นแหละคือตัวฉัน สร้างชาติดี ร่วมกัน ความยุติธรรมจะต้องมี รอฟ้าสว่าง ยุติธรรมต้องมี สร้างชาติยุติธรรมต้องมีรอรักคนดีออกจากเรือนจำรอรักท่านทักษิณออกจากเรือนจำรอรักท่านทักษิณออกจากเรือนจำเราจะรอกันใช่ไหมคะ ใช่ เรารักทักษิณใช่ไหมคะ เราจะสู้กันไม่ถอยใช่ไหมคะ ใช่แล้ว สู้ให้ฟ้าให้ดินรู้ว่าเราไม่ยอมใช่ไหมคะ โอเคนะคะเดี๋ยว พี่บรรชัยมายังอ่ะ ไอ้รอบอ่ะอ้าว ขออีกรอบ เดี๋ยวจะส่งเนื้อให้นะคะ
หนึ่ง
ได้ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
สู้สองมือเป นั่นแหละคือตัวฉัน สร้างชาติที่รวมกันความยุติธรรม จะต้องมี รอฟ้าสว่างยุติธรรมต้องมี สร้างชาติยุติธรรมต้องมีรอรับคนดีออกจากเรือนจำรอท่านทักษิณออกจากเรือนจำได้ครับพี่ขวัญชัยมาแล้ว พี่ขวัญชัยมาแล้วนี่ค่ะ
อ่ะพี่ไม่ขึ้นอ่ะนั่งข้างหน้าเอาเก้าอี้ข้างหน้า
นะข้างหน้าเดี๋ยวทนายหมูขออนุญาตมอบดอกไม้ให้พี่ขวัญชัยเลยนะคะ อ้าวมาแล้วพี่ขวัญชัยมาแล้ว
สวัสดีนะคะพี่ขวัญชัย
มาแล้ว
ค่ะ
วันนี้เราลุยกันมาหลายจังหวัดนะคะก็มาเพื่อต้อนรับค่ะ
ครับ ใครได้ยินเสียงผมว่ายกมือหน่อยแล้ว
นี่อะไรครับเนี่ยยำวุ้นเส้น อ๋อโหน่ากินจังเลย เอาเลยครับเอาเลยครับเดี๋ยวถ่ายก่อน
แม้ว่าร่างกายจะไม่อำนวย
นักสู้ภาคอีสานนะคะ
คุณจอยแม้ว่าร่างกายจะไม่เอื้ออำนวยนะแต่วันนี้พี่ขวัญชัยมาแล้ว
ค่ะ
เอ้า
คุณจุติพงศ์ขอให้เลื่อนมาข้างหน้าหน่อย เลื่อนตรงนี้เลื่อนมาข้างหน้าหน่อย
เลื่อนไปข้างหน้านิดนึงอ้าว อาจารย์เป้าจะขยับพี่ขวัญชัยไปข้างหน้านิดนึงใช่ไหม จะได้ภาพกัน
ถอยหลังหน้าเวที
เดินหน้านิดนึง เดินหน้านิดเดียว
เดินหน้าเลยครับเดินหน้านิดนึงครับ
เดี๋ยวเอาไม้ที่ผมเดี๋ยวเอาไม้ที่ผม นะเอ้านี่ต้องบอกนะพี่ขวัญชัยเนี่ยนะครับนะ ไปสู้กับผมทุกที่ นะครั้งหนึ่งเคยจะติดคุกเพราะพี่ขวัญชัยเนี่ยนะผมว่า ไป นะไปปิดพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันนี่ขวัญชัยไพมนากับผม แล้วที่เกือบจะเข้าตารางก็ไปปิดกกต.กับผมนี่แหละเอาปรบมือพี่ขวัญชัยด้วย นี่คือตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ นะแล้วเราจะ ขนาดนะครับร่างกายสุขภาพไม่เอื้อมหน่วยพี่ขวัญชัยก็ไม่เคยทิ้งคนเสื้อแดง
ครับเดี๋ยวเราจะนะครับจะให้ท่านขวัญชัยไพรพนานะครับขึ้นมากล่าวทักทายกับพี่น้องเรานะครับ ให้มอบดอกไม้ก่อนนะครับ
ถ่ายรูปนะคะเป็นที่ระลึกมอบดอกไม้ก่อนนะคะคุณทนายหมูจะมอบดอกไม้ให้พี่ขวัญชัยไพรนาคนอื่นหลีกๆก่อนนะคะแต่
ทนายหมู ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
คือเราจะขั้นกับพี่
ค่ะพี่ขวัญชัยคะพี่ขวัญชัยคะสวัสดีค่ะทนายเนี่ยห่วงครอบครัวพี่ขวัญชัยกับครอบครัวมากเลยนะคะร้องไห้ที่วันที่มันมีวิดีโอที่มีนะคะวันนี้ทนายเหนื่อยขนาดไหนทนายก็ต้องมาเพราะว่าทนาย
ก็คือ ข้างล่างอีกที
ใช่ก็ต้องมาเพราะว่ามารักพี่นะแม้แต่คนที่เขาไม่ได้แสดงตัวว่าเขารักพี่แต่มันจะมีซุกซ่อนอยู่
อ่า เดี๋ยว
แน่เลยค่ะพี่ขวัญชัยคะ
แม่
ต่อให้คุณนายยืนข้างล่างก่อนนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตทนายหมูนะ ทนายหมู
หันหน้าถ่ายรูปเลยค่ะ
หันหน้าแล้วคนที่อยู่ด้านหน้าช่วยนั่งย่อกันหน่อย
เอาราวเสื้อลงข้างล่างก่อนค่ะ
ขออนุญาตนะ เดี๋ยวพี่ขวัญใจแป๊บนึงนะ
อย่าเยอะอย่ายีอย่าทำชีช้ำอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเฮินเวที ดังก็มีแต่คนหุ้มห่อ
พวกเราจะไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับพี่น้องทุกท่านที่ยังรักและห่วงใยกัน เรา ทุกวันนี้ยังคิดถึงคนแสดงในเมืองไทยครับ ผมยังคิดถึงพี่น้องคนแสดงโดยตลอด ทุกวันนี้ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีคนแสดงให้กำลังใจโดยตลอดครับ ขอบคุณมากมากครับพี่น้องครับ
ขวัญใจไพพนาขอเสียงตบมือดังๆเลยครับ ขอเสียงชัยโยนะครับใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับขวัญชัยไพพนานะครับ
คนเป็นจริงสักวัน
เอาใครจะถ่ายรูปมาเลยนะคะ
เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้ สมใจ ต้องทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ว่าน้ำทิ่มแทงต้องผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่าย ช่วยกัน เอ้า ใจ ไหว ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
นี่ผ้าเช็ดหน้าถักเองด้วย โอ้โห สุดยอดดิ ผมก็ได้มาอันหนึ่ง อ่ะ
ที่เรามีรักกันสามัคคีกันนะคะ รักและสามัคคีกันค่ะ จากนี้เราหน่อยไปนะคะ
เมืองหลวงคนเสื้อแดง นะเอาขอเสียงคนที่อยู่ข้างหลังหน่อยเร็ว ขอเสียงชายโยโหโลหน่อยเร็ว
วันนี้เรามาต้อนรับนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ วันนี้สิ่งที่พี่ขวัญชัยได้ทำไว้อุดมการณ์ของพี่ พวกเรามารับไม้ต่อนะครับพี่รักษาสุขภาพนะครับกับครอบครัว นะฝากครอบครัวพี่ขวัญชัยรักษาคนนี้ไว้ให้ดีเพราะเขาเป็นผู้สร้างตำนานเมืองหลวงคนเสื้อแดง
ตบมือให้พี่ฝันชัยไพพนาหน่อยค่ะและคณะนะคะ
เดี๋ยว
จากอุดรแล้วก็ภาคอีสานค่ะขอบคุณมาก
เดี๋ยวเราจะผูกนะผูกผ้าขาวม้าพี่ขวัญชัยเดี๋ยวเราหลบกล้องกันนิดนึงข้างหน้าหลบกล้องกันนิดนึงฮะข้างหน้า
หลบกล้องใหญ่หน่อย
ข้างหน้านั่งลงนะครับนั่งลงนะครับ
กล้องโทรศัพท์ขอนั่งถ่ายนะคะ
ไอ้ตรงนี้ย่อหน่อยฮะ ย่อฮะย่อ
ค่ะ
สดสดที่นี่เลยนะฮะ
ค่ะ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบมาทำสดสดที่นี่เลย
หั่นหมูมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะทานใจเย็นๆต้องเข้าแถวกันนะ
ค่ะยังมีของอีกเยอะนะคะทานไม่อิ่มกันไม่ต้องแย่งกันนะคะ
ครับผม
เป็นแถวแล้วก็แบบคนเสื้อแดงอ่ะรักความรักและสามัคคีกันนะคะ
สู้สองมือเปล่า นั่นแหละคือตัวฉัน สร้างชาติที่ดีร่วมกันความยุติธรรม จะต้องมี รอฟ้าสว่าง ยุติธรรมต้องมี สร้างชาติยุติธรรมต้องมีรอรักคนดีออกจากเรือนจำรอรักท่านทักษิณออกจากเรือนจำ
ประวัติคุณขวัญชัยไพพนาก็โดน จำคุกเหมือนกันนะคะก็โดนจากคดีการเมืองเช่นเดียวกัน
ก็
เลยไม่สามารถ
นี่
โดนได้ลงสมัครสส
วิ ชีวิตเฉียดตายมาหลายรอบ
เป็นแกนนำของเสื้อแดงที่โดนM79 ถล่มใช่ไหมคะ
M16 เลยฮะ
M16 เลยถล่มแต่ว่าไม่ตายรอดตายทุกวันนี้
นี่อร่อยอร่อยแค่ดูก็อร่อยแล้วอ่ะ
ค่ะ คู่หูไม่ใช่คู่ขา คู่หู
เดี๋ยว
และสหรัฐนนทมา
เดี๋ยวนะครบยัง ครบหรือยัง ครบแล้วนะ เดี๋ยวเชิญพี่ไก่ นะพูดอะไรสักหน่อยหนึ่งนะ กำหนดการของวันนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับจากคณะทำงานกลุ่มพปสนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 11 เราจัดมาเป็นครั้งที่ 11 ในวันนี้นะครับเพื่อมาให้กำลังใจกับคนที่เรารักนายกในดวงใจและกิจกรรมในวันนี้ คือ พ่อพระของกลุ่มเสื้อแดง และวันนี้นะครับพ่อพระของเราอยู่ในเรือนจำนะครับเราจะมีพ่อพระอีกสองท่านที่มา เพื่อเราจะ มานำดอกกุหลาบมาให้ท่านท่านสงครามกินเลิศไพโรจน์และท่านชายุทธเฮงตระกูลเดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายนะครับ ท่านจะมาและเราก็จะมาเอาดอกกุหลาบดอกไม้มาให้ท่านให้พรเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่นะครับเราจะได้เป็นความสิริมงคลนะครับวันนี้คณะทำงานกลุ่มปปสนะครับขอขอบคุณพี่น้อง ที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศนะครับที่มาร่วมงานให้กำลังใจกับคนที่เรารักทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับพี่น้อง